สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มหัวใจ ไอ จี นะครับ หรือเพิ่มถูกใจ Instagram นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นเว็บผู้ให้บริการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีเมลนะครับ หรือ Gmail ก็ได้นะครับ รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ หากใครนะครับที่ไม่ต้องการกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Gmail ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ ก็จะเจอบริการมากมายนะครับ แล้วก็มีด้านซ้ายนี้เป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่ผมก็จะมาแนะนำและอธิบายให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ หลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ โดยทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มหัวใจ ไอ จี กันบ้างนะครับ ให้เรามาคลิกที่ Instagram นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นถูกใจนะครับ เราก็จะมีวันรับประกันให้เราเลือกนะครับ ต้องการรับประกันกี่วันนะครับ ผมจะเลือกเป็น สามสิบ วันแล้วกันนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นอันแรกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่ก็ง่ายมากนะครับ เพียงให้เราไปเพียงแค่เราไปที่ ไอ จี นะครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการหรือโพสต์ที่เราต้องการนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็คัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ คัดลอกลิงก์เสร็จแล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่ สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย หัวใจนะครับ ก็อยู่แค่ยังไม่ถึงบาทเลยนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดสั่งซื้อนะครับ พอกดสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันนะครับ ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยถ้าเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้นะครับ ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ แอดมินก็จะทำการตรวจสอบให้เรานะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขให้นะครับ และทางแอดมินก็จะมีอ่าแอดมินก็จะอยู่ดูแลเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ สามารถทักไปได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราไม่ได้สั่งซื้อไปนะครับ จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ โดยหากเพื่อนๆได้ทำการปิดไปหรือต้องการจะย้อนดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ไม่เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าอัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไป ก็จะ แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปไม่ถึงห้านาทีนะครับ ยอดของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการเพิ่มยอดหัวใจนะครับ ไอ จี นะครับ ราคาถูกแล้วก็รวดเร็วแบบนี้นะครับ ที่ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ